สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Alpha Golf Academy ครับวันนี้ผมโปรอลันครับ
ส่วนผมโปรโซนี่นะครับ
โปรโซนี่ครับหลังจากที่เราได้ทำการพูดถึงเรื่องการแก้ปัญหาไม่ว่าจะเป็นการถ่ายน้ำหนักหรือว่าอะไรต่างๆนานามาเยอะมากแล้วเนาะ
ครับ
วันนี้เราจะมา back to basic กันนิดนึง ก็คือเรื่องของ
แนวเท้านั่นเอง
ใช่ครับต้องบอกเลยว่าปัญหานี้เนี่ยผมเจอกับลูกศิษย์ผมแบบมือใหม่ amateur ที่เล่นมานานแล้วเยอะมาก
ครับ
ก็คือบางคนเนี่ยมาปุ๊บมีการยืนเปิดบางคนมีการยืนปิดเพราะเขาต้องการที่จะชดเชยถูกไหมครับหรือว่าที่หนักกว่านั้นเลยก็คือการยืนแล้วปลายเท้าเนี่ยเขางุ้มเข้าหากันอย่างนี้
อ่า อ๋อคือ ปิดเข้าหางี้กันเลยเหรอครับ
ใช่ใช่ใช่ปิดเข้าหากันอย่างนี้เลยเลยทำให้ลำตัวเนี่ยมันขยับค่อนข้างยาก
อืม เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วครับ
ใช่ครับ ดังนั้นเนี่ยในวันนี้เดี๋ยวเราก็จะมีแบบฝึกหัดเล็กๆรวมไปถึงมันใช้อุปกรณ์ไม่เยอะแล้วก็เพื่อที่จะมาเช็คแนวเท้าได้แต่เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปรู้ถึงแบบฝึกหัดอันนี้กันเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาพูดกันก่อนว่าการที่เรายืนแล้วแนวเท้ามันไม่เท่ากันเนี่ยมันส่งผลต่ออะไรบ้างเดี๋ยวให้โปรโซนี่อธิบายนิดนึง
ครับ อืม ก็จะมีเรื่องของแนวไม้หรือว่าเรียกว่าพาร์ทนั่นเองนะครับผม
โอเคครับ
ถ้าท่านนักกอล์ฟนะครับถ้าผมเดี๋ยวผมหันด้านนี้ให้ดูก่อนแล้วกันเนาะ
โอเคครับผมยืนนิดนึง
ถ้าท่านดูนะครับถ้าเกิดผม มีแนวเท้าที่ยืนเปิดก็คือเท้าซ้ายเนี่ย ต่ำลงมาอย่างนี้ ท่านสังเกตไหมครับว่าแนวไม้ที่ผมจะลงมาเนี่ย มันเอา side in แล้วก็
เฉียดเข้า
เฉือนเข้าด้านในแต่ในทางกลับกัน ถ้าผมยืนเท้าซ้ายสูงแล้วเท้าขวาต่ำ แนวไม้ก็จะ inside มากเกินไปนั่นเองนะครับผม
โอเคครับผมส่วนในเรื่องของการที่เมื่อกี้ที่เรายืนแล้วปลายเท้ามันปิดเข้ามาอย่างนี้นะเดี๋ยวผมหันให้กล้องดูนิดนึงปิดเข้ามาอย่างเงี้ยเวลาเราขึ้นเนี่ยมันจะจำกัดการหมุนของสะโพกรวมไปถึงมันจะทำให้
ใช่
balance ไม่ดีในอนาคตเนี่ยมันอาจจะมีการเจ็บเข่าได้ถูกไหม
ใช่เพราะเรายืนปิดไว้เยอะเลยเนาะ
ใช่เวลาบิดกลับเนี่ย
เรา เนื่องจากว่าสวิงเนี่ยมันมีความเร็วและแรง
ถูกต้อง
พอถ้าเกิดเราหมุนได้เราพยายามไปฝืนมันนะเนาะมันทำให้
ใช่ครับ
มีการกระชาก
มันบิด ถูกต้องมันก็จะเจ็บเข่าในอนาคตนะครับก็เวลาที่เราจะยืน set up เนี่ยก็อยากจะให้เน้นเป็นอย่างนี้แล้วกัน
ครับ ฮะ
เราอยากจะเอาตัว stick เนี่ยตัวเนี้ยมาตั้ง ไว้อย่างนี้ก่อนใช่เพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าเวลาที่เรายืนบางคนอาจจะตั้งเป็น2เส้นเลยก็ได้เนาะเส้นหนึ่งอาจจะเป็นสำหรับแนวไม้
แนวไม้
ส่วนอีกเส้นหนึ่งอาจจะเป็นสำหรับแนวเท้านะครับถ้าเกิดใครที่เพิ่งเริ่มทำใหม่ๆรู้ว่าตัวเองเนี่ยมีอาการแบบการยืนปิดหรือยืนเปิดแนะนำมาให้ตั้งใกล้ๆเลย เนี่ยตั้งค่อนข้างชิดเลยเนี่ยมันจะเห็นได้ค่อนข้างชัดเลยครับ ใช่แต่อย่าลืมนะครับเวลาที่เราตั้งถ้าเกิดเราตั้ง2เส้นเนี่ยเราก็ต้องตั้งให้เขาเรียกว่าแนวเท้ากับแนวไม้เนี่ยมันขนานกันด้วยไม่งั้นสุดท้ายเดี๋ยวมันจะอาจจะกลับกลายมาเป็นปัญหาเดิมได้
งั้นเดี๋ยวโปรอลันหันด้านนี้ให้กล้องเดี๋ยวท่านผู้ชมเขาไม่เห็น
โอเคโอเค โอเคโอเคครับได้ครับ โอเคเนี่ยครับก็คือยืนเนี่ยจะสังเกตได้เลยว่าผมมันจะยืนค่อนข้างชิดเลย อย่างนี้เลยแล้วก็ลองเอาอีกอันหนึ่งอันนี้เป็นเหล็กก็ได้มาตั้งเป็นแนวไว้อย่างนี้ ตั้งให้มันขนานกันแค่นี้ครับคุณก็จะได้แนวเท้ากับแนวไม้ที่มันขนานกันแล้วเนาะ ใช่ ไม่ทราบว่าโปรโซนี่มีอะไรจะเสริมไหมครับเดี๋ยวผมฝากไมค์ไว้ก่อน
นี่เนาะ ก็คือ แนวไม้ กับแนวเท้านั้น
ควรจะไปเป็นแนวเดียวกัน
มันจะ ขนาน แนวเดียวกันแล้วก็เหมือนรางรถไฟให้เราถึงรางรถไฟนะท่านผู้ชม
ใช่
เนาะจะสังเกตเมื่อกี้ตั้งดูแล้วใช่ไหมครับว่าจะ
ใช่ครับ ใช่ตั้งเป็นแนวเดียวกัน
เห็นไหมครับว่า จะสังเกตว่ามันจะเป็นทางเดียวแนวขนานกันเป็นเหมือนรางรถไฟ
ถูกครับใช่
บางคนที่ผมเห็นยืนแบบนี้ก็มี
อันเนี้ย
เพราะคิดว่าเท้าเขาอ่ะจะยืนไปที่เป้าหมายด้วยมันถึงจะตรง
โอเค
อ่า
เข้าใจซึ่งอันเนี้ยมันก็จะทำให้แนวไม้เนี่ยมันมาจาก inside
ใช่
ค่อนข้างเยอะนะครับ
ใช่นั่นเองครับ
โอเคครับ
อ่า
ก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะจริงๆถามว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญไหมสำหรับผมเนี่ยผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะสำคัญเลย
ครับ อืม
เพราะว่าไม่ว่าคุณจะตีช็อตได้ดีแค่ไหน
ครับ
ถ้าแนวเท้าคุณไม่ดีอ่ะสุดท้ายคุณก็ต้องไปชดเชยกับสวิงแล้วในอนาคตอะครับมันอาจจะทำให้จากที่สวิงที่เรามีดีอยู่แล้วเนาะมันอาจจะทำให้สวิงที่เราแบบดีอยู่แล้วมันพังลงแล้วก็ต้องกลับมาแก้กันใหม่นะครับกลับมาแบบฝึกกันใหม่อะไรกันใหม่ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับก็จะเป็นประโยชน์ให้กับท่านนักกอล์ฟนะครับที่ดูอยู่ที่บ้านนะครับก็สำหรับก่อนที่จะลากันไปใครที่ดูคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด
อืม อืม ใช่
subscribe อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาผมกับโปรโซนี่ลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับสวัสดีครับ